ครับผม มาเบิ่งรถติดลมครับนี่ โอ้แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วครับแย่แล้วครับ แย่แล้วครับผมนี่ โอ้ เส้นไหนสิขึ้นได้ประธานนี่ มาดูครับ ทำยังไงจะขึ้นได้นะครับผม โอ้ เลิกเลยได้นี่ อ่าลองดูอีกครั้งครับผมโอ้ ครับ ยามาฮ่าครับผมนี่ ยกทั้งนั้นยกล้อได้ครับล้อหน้าเนี่ยมั้งครับผมโอ้ ครับเนี่ย อืมยกล้อเลยครับผมนี่ เออ สิขึ้นได้จากไหนบ้างครับนี่ ครับไม่ขึ้นเลย เออ ครับ ล้อข้างนั้นบ่ติงเลยนี่ แรกเอาขึ้นมาแรกครับพี่น้องครับมาเบิ่ง นะครับตอนนี้เฮา กำลังเอารถไถอีกคันนะครับมามาดึงขึ้นครับนะฮะ มาเบิ่งครับว่าสิขึ้นได้บ่ครับนะฮะ รถไถคันนี้มาดึงขึ้นครับผม นะฮะ เสียวขึ้นแบบใด เรามาติดตามดูนะครับผม ติดตามมันครับพี่น้องครับ เออ ติดตามมันครับ อ่า ว่าขึ้นแบบใดนะครับผม ติดตามดูนะครับ เอาแล้ว บรรยากาศท้องทุ่งนาครับ ท่ามกลางฝนตกรินนี่ เมืองครับประชมขนาดใด มาดูครับผมตอนนี้ นะครับ รถไถดึงรถไถกลับจะขึ้นหรือเปล่าครับผมมาดูครับผม Yamaha EF สามเก้าเก้า ที ครับผมนะครับมาเบิ้งครับพี่น้องครับ นะครับมาเบิ้งครับ มาเบิ้งครับมาเบิ้งครับผม อ่าขึ้นมาครับขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับผม โอ้ขึ้นแล้วครับโอ้โห สุดยอดเลยครับผมขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ โอ้ขึ้นแล้ว โอ้โหสุดยอดเลยครับขึ้นแล้วครับพี่น้องครับผม Yamaha อี เอฟ นะฮะ สามสามเก้า ร้อยครับผมขึ้นได้เรียบร้อยครับผม ครับสุดยอดเลย นะครับโอ้ย จมลงไปเครื่องล้อครับ อ่าเลยเครื่องล้อไปหลายเติบอยู่เด็ดละ ครับอ่ะ ขอบคุณในการติดตามรับชมครับผมพี่น้องครับ อย่าลืมกดตะไคร้ให้ด้วยครับเด้อ นะครับผมช่องไม้ไผ่ศิลป์ Official ครับผม นะครับเดี๋ยวหาคลิปนะครับแปลกๆใหม่ๆมาสู่พี่น้องเบิงนะครับพี่น้องชมน้ำกันครับ อ่ามาแล้วครับผม ครับขอบคุณครับ ติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ